สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 เวลา 6:30 น.ที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นายอนามัยวงศรีชา และนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ ยายสมควรหลาโพ ได้ออกมาใส่บาตรที่บริเวณหน้าบ้านของตาชาญ ในวาระครบรอบ 9 เดือน การพบศพของน้องชมพู่ ซึ่งวันนี้ครอบครัวของน้องชมพู่ได้เตรียมอาหารที่น้องชมพู่ชื่นชอบ ประกอบด้วย ขนมเค้ก นมเปรี้ยว และน้ำแดง มาใส่บาตรพระจำนวน 4 รูป ซึ่งวันนี้ทั้งพ่อและแม่ และยายมีสีหน้ายิ้มแย้ม ไร้ความกังวล ท่ามกลางกระแสข่าวลือ เรื่องหมายจับ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 ต่อมาเวลา 10:30 น.พ่อแม่ของน้องชมพู่ได้เดินทางไปยังเจดีย์เก็บอัฐิของน้องชมพู่ที่วัดป่าภูผาแอก โดยได้นำช่อดอกเบญจมาศสีขาวไปวางไว้อาลัยที่เจดีย์รวมถึงได้นำอาหารเซ่นไหว้ ขนม นมเปรี้ยว และแอปเปิลซึ่งเป็นของโปรดของน้องชมพู่ไปตั้งให้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ด้วย ขณะที่มีการวางอาหาร ทั้งพ่อและแม่ก็ได้เรียกน้องชมพู่เป็นภาษาภูไทยให้มารับเอาอาหารที่แม่นำมาให้ นางสาวิตรีวงศรีชา แม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่า วันนี้ตนตั้งใจเลือกดอกไม้สีขาว มาวางไว้อาลัยหน้าเจดีย์เก็บอัฐิเพราะน้องชมพู่เป็นเด็กบริสุทธิ์ วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ แต่ตนไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก เพราะครอบครัวของเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้คือวันที่ 14 ที่มีความสำคัญกับตนและครอบครัวมากกว่านั้น คือเป็นวันที่ครบรอบได้รับรู้ถึงการจากไปของน้องชมพู่ เพราะในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปในวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 63 นั้น ครอบครัวของตนก็ยังมีความเชื่อว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งในวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ที่ทราบข่าวจากการพบศพ และ น้องชมพู่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ซึ่งคดีผ่านไป 9 เดือน แต่ตนและครอบครัวก็ยังมีความหวังทุกวัน และเชื่อว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ และตำรวจก็คงหวังอย่างที่ตนหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถจับคนร้ายได้ และไม่ว่านานแค่ไหน ตนก็จะรอความหวังเท่าเดิมทุกวัน ไม่เคยมีความริบหรี่ นางสาวิตรีกล่าวต่อว่า แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือว่าจะมีการออกหมายจับภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ แต่ตนก็คิดว่ามันเป็นแค่กระแสข่าวลือ และข่าวลือไม่ได้มีความสำคัญกับตน ตนไม่ได้มีความตื่นเต้น เพราะตนมองเพียงการทำงานของตำรวจ ถ้าหากจะมีการจับคนร้ายจริง ตำรวจที่ทำคดีก็ต้องบอกอะไรตนบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆ ด้านนายอนามัยผู้เป็นพ่อกล่าวต่อว่า ตนอยากให้น้องชมพู่ไปสบาย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้วิญญาณของน้องชมพู่ กลับมาเกิดเป็นลูกของตนอีกครั้ง และตนยังคงหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดเผยข้อมูลว่า หมายจับถูกเลื่อนไปเป็นเดือนเมษายน 2564 แม่ของน้องชมพู่บอกว่าจะเป็นกระแสอะไรก็ช่าง ตนยังรอการทำงานของตำรวจต่อไป นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่า จากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตา หมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่จะออกภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตนพูดไม่ได้ ทำให้มีการ ขอหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนไปออกประมาณเดือนเมษายน 64 ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อน เพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่าง แม้จะสมบูรณ์แล้ว แต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่ และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้คดีได้ หากมีการขอศาลออกหมายจับไป คดีขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะ ดังนั้นจึงต้องหาลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงทั้งนี้ตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานด้วย นางรพีพันธ์แก้วสุวรรณผู้ใหญ่บ้านขัวสูงในฐานะฝ่ายปกครองที่ออกค้นหาน้องชมพู่ระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 63 เปิดเผยว่า หลังจากทราบข่าวจากเฟซบุ๊กของแม่น้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคมช่วงประมาณเวลา 12 นาฬิกา ตนเองได้ประสานไปยังผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอก จนกระทั่งทราบว่าเป็นเรื่องจริงจึงได้ประชาสัมพันธ์ช่วงเย็นให้ชาวบ้านช่วยกันหาเบาะแส เช้าวันรุ่งขึ้นตนได้พาชาวบ้านประมาณ 20-25 คนไปช่วยชาวบ้านกกอก กกตูมตามหา ตนเองในฐานะฝ่ายปกครองได้ไปนั่งประชุมและติดตามการค้นหาน้องชมพู่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านอีกหลายคนในตำบลกกตูม ใช้สถานที่ลานเต็นท์บ้านน้องชมพู่ วางแผนการค้นหาประจำวัน วันหนึ่งตนเองได้แวะเข้าเวรที่จุดคัดกรองโควิดบริเวณแยกเต่างอย เจอกับชายปริศนาคือนายแอมที่อ้างว่าหลงทางมาติดรถกับผู้หญิงคนหนึ่งมาลงที่จุดคัดกรองเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนั้นตนเองก็ได้นำข้อมูลชายปริศนาไปรายงานในที่ประชุมของฝ่ายปกครองจำได้ว่าเป็นวันที่ 13-14 พฤษภาคมก่อนพบศพ โดยมีการรายงานให้กลุ่ม ผู้นำชุมชนรับทราบและสังเกตว่าในวงประชุมมีเพียงตาชาญน้าเสริมในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและน้าตายแต่ไม่มีพ่อกับแม่น้องชมพู่และลุงพลกับป้าแตน ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรว่ามีชายปริศนาหายไป หรือมีชายปริศนาเข้ามาในหมู่บ้าน หลังบอกว่าให้ตั้งด่านจับตัวคนร้าย ทั้งที่ในวงประชุมไม่มีลุงพล แต่ในอีกมุมก็คิดว่าตาชาญหรือคนในครอบครัว อาจจะเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้ตนเชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร้ายน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้ เพราะจุดที่พบศพเป็นพื้นที่ขึ้นไปลำบากและส่วนตัวอยากให้จับคนร้ายได้โดยเร็วอยากให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม สำหรับนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่เปิดเผยกับอมรินทร์ทีวีเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 63 ว่า คนในครอบครัวตนได้ไปประชุมกับผู้ใหญ่บ้านตนจึงทราบเรื่องว่ามีคนเข้ามาในหมู่บ้านเป็นชายปริศนาต้องสงสัยจึงอยากให้มีการปิดหมู่บ้านตามตัว ซึ่งไม่ได้หมายถึงนายแอมและเป็นสอพร้อมยืนยันว่าไม่ได้โยนความผิดให้ใครเป็นเพียงความสงสัยเท่านั้น